สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชมวัดมณีวงศ์นะคะ วัดมณีวงศ์จะอยู่ที่จังหวัด นครนายกนะคะ เข้าไปสวยงามมากนะคะ เหมือนอยู่กับอีกเมืองนึงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็น อ่า เกี่ยวกับสมบัตินะคะ นี่ทองเหลืองอร่ามไปหมดเลยนะคะ
สวยงามมาก
สวยงามมากนะคะ ข้างในก็จะเป็นถ้ำนะคะ เป็นถ้ำคล้ายๆเป็นถ้ำพญานาคนะคะ เหมือนถ้ำพญานาคข้างในสวยมากนะคะ นี่ไฟ ไฟสวยงามมากนะคะ มีคนมาเที่ยวที่วัดนี้เยอะมากนะคะ ข้างในเป็นเหมือนอีกเมืองนึงนะคะ คล้ายๆเป็นเมืองบาดาลนะคะ ก็จะมีพญานาคนะคะ ที่เขาทำไว้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ลอดถ้ำพญานาค
ดูบรรยากาศที่วัดนะคะ นี่แต่แต่ละโซนแต่ละจุดนะคะ นี่สว่างไสว นะคะ นี่สวยงามมากเลย นี่ก็จะเป็นที่เขาปั้นเป็นรูปพญานาคนะคะ
วัดมณีวงศ์
นี่ไฟเหลืองอร่ามไปหมดเลยนะคะ ข้างในสวยงามมากนะคะ นี่ ก็จะมีรูปนะคะ รูป พระตามจุดต่างๆนะคะ